สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ วันนี้นะคะก็ได้ถ่ายอักขระยันต์นะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะ ให้กับท่านผู้ชมดูแล้วปู่ท่านก็ปรารภในในไลฟ์สดนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอักขระยันต์นะคะ ท่านผู้ชม ก็มีอักขระยันต์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ สำหรับใครเข้ามานะคะก็ จะได้ฟังปู่ท่านปรารภไลฟ์สดกับเจ๊ตังในช่วงตอนเย็นนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็มีโชคลาภนะคะจากอักขระยันต์ของปู่ นะคะ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูดีๆนะคะเผื่อจะมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ชื่นชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปด้วยกันเลยนะคะท่านผู้ชมแบบทองเหลืองหรือเปล่าเจ๊ตังก็ไม่ทราบนะคะ
น่าจะเป็นเนื้อ
ถ้าถ้าใครทราบก็ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ปู่ท่านเมตตามากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เอ่อวัดหลวงจรัญ สระแก้วนะคะ นี่ตรงบริเวณตรงข้อศอกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยท่านผู้ชม อ่ามีใครมองเห็นเป็นเอ่อโชคลาภหรือเปล่าเนาะลองพิจารณาดูนะคะ ก็เอ่อเจ๊ตังคิดว่า ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็น เป็นโชคลาภก็เป็นได้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ตอนที่ท่านเอาให้เจ๊ตังมานะคะ ท่านก็บอกว่า ก็ให้แฟนคลับแฟนช่องพิจารณาตรงบริเวณนี้นะคะ ท่านบอกว่าอย่างนั้นถ้าจะให้ดูโชคลาภให้ดูตรงบริเวณ ข้อศอกนะคะของ ราหูนะคะ ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะ ท่านผู้ชม เจ๊ตังพูดถูกหรือเปล่าเนาะถ้าพูดถูกไม่ถูกก็กราบขอโทษด้วยนะคะ คิดว่าใช่นะ แต่องค์สวยงามมากนะคะ ให้ดูตรงข้อศอกก็คือตรงนี้นะคะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะคะ ท่านบอก นี่ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูแบบเอ่อใกล้ๆชัดๆนะคะ ใกล้ๆแล้วก็ชัดๆนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อเป็นโชคลาภนะคะ เออไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมชัดไหมคะชัดไหม บางทีก็อาจจะถ่ายแบบเหมือนกับว่า เออไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะมันก็จะเป็นมัวๆนะบางทีเราแบบ ดึงกล้องเข้าดึงกล้องออกแล้วทีเนี้ยมันก็มีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ ก็ไปจะพยายามถ่ายให้ชัดมากที่สุดนะคะ เป็นเป็นเนื้อเอ่อใครรู้บ้างว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะเอ่อ ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะท่านผู้ชมเป็นแบบ องค์สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมขาเนาะ เจ๊ตังว่าอย่างนั้นนะ ปู่ท่านเมตตามากเลยก็ให้เจ๊ตังมาโอ้โหชัดมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมขาชัดมากค่ะชัดมาก ท่านบอกว่าถ้าจะให้ดูโชคลาภนะเจ๊ตังก็อย่าลืมนะบอกถ่ายตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็จะมีตรงข้อศอกนะคะข้อศอกข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วก็ ตรงที่ มือสองข้างราหูนะคะตรงที่มีเหมือนเป็นเอ่อมันเขาเรียกว่ายันหรือเปล่าน้องเจ๊ตังก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยเด้อ โอเคไหมคะท่านผู้ชมโอเคไหมใครดูทันหรือเปล่าเนาะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างหน้าเนาะข้างหน้าเนาะ ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ชัดมากแล้วนะนี่คิดว่าชัดมากแล้วนะ นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหันมาทางนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ชัดไหมคะชัดไหม ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะตามที่ปู่ท่านบอกเนาะ เจ๊ตังก็คิดว่าบริเวณที่ท่านบอกก็ถ่ายท่านผู้ชมดูหมดแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเดี๋ยวยังไงเจ๊ตังก็ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ
โชคดีเงินไหลนองทองไหลมา สำเร็จสำเร็จสำเร็จเด้อคิดนึกปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสำเร็จสำเร็จมีมีมามะมามา โชคลาภวาสนาบังเกิดดีสิริมงคลพุทโธธัมโมสังโฆรักษาเด้อ อืม
สาธุเจ้าค่ะ
อืม
หมวกปูน่ารักแท้สาธุสาธุเจ้าค่ะ
อืมโยมซื้อมาถวายอนุโมทนาเด้อหมวก ตอนนี้อากาศหนาว
จากไต้หวันเจ้าค่ะจะปู่คนนี้
อืมจากประเทศไต้หวัน อืม จากประเทศไต้หวัน
มีหมวกมีหมวกสองใบแล้วก็มีเมจิกนะคะที่เขียนอักขระยันต์นะคะแล้วก็มีผ้าห่มลายเสือนะคะท่านผู้ชม
อืม อืม อืม
ปูปูฝันแล้วบ่เจ้าค่ะ
บ่ บ่ทันได้ฝัน
เจ๊ตังให้ปู่เมตตาว่างวดนี้มีเลขอะไรคะ
กำกำปั้น กำมือกำมือกำมือ
กำมือค่ะท่านผู้ชม ท่านเมตตาแล้วบอกให้กำมือนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะกำ เจ๊ตัง เจ๊ตังว่ากำก็ห้าเด้อ กำไปแล้วก็เป็นเลขศูนย์นะคะ เอ่อโปรดเมตตาถามปู่ว่ากำมือ นี้กำข้างบนหรือกำข้างล่างคะเจ๊ตังโอ้เข้าใจถามเนาะ
กำทั้งสองข้างจ้ะ
กำมือสองข้างนะคะกำมือสองข้างนะคะ ถ้าลูกมีบุญอยากจะไปกราบปู่สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ปู่คะอยากจะบอกว่า ตีโชคลาภปู่ได้สามตัวมาเจ็ดแปดงวดแล้วแต่เก้าหกหกหนึ่งเก้าเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสามคือไม่ซื้อค่ะปู่ดวงไม่มีจริงๆป้าตีถือขนาดนั้นยังบ่ถือสื่ออยู่เนาะ
อืม
กำมือศูนย์ไหม กำก็เป็นศูนย์ตัวหาศูนย์ตัวเนาะ อ่าอยู่สมุทรสาครจ้ะกำลังลำบากไปไหนไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร สู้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 เด้อ ปู่ย่าท่าเสด็จรักษา มีโชคมีลาภ อืม
ปูเว้าเป็นตัวเลขแน่ค่ะประสันโอ้ <laughs> อยู่สุรินทร์อยากไปกราบค่ะบูชาตะกรุดแล้วยังไม่มีโชคแต่จะไป ให้ได้ศรัทธาปู่ค่ะ
สาธุ
หนูบูชาตะกรุดกับราหูมีโชคตลอดค่ะที่หน้าที่การงานก็ดีค่ะปีที่แล้วสาธุสาธุนำเด้อค่ะ
อืม
เสี่ยงโชคห้าเก้าไม่ได้กลับเจ้าค่ะ
อืม
กำมือภาษาอีสานกำปั้นใช่ไหมครับที่ปู่จะบอก
ใช่
ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกำมือเหมือนเดิมเนาะเจ้าค่ะปู่
ใช่ใช่
อ้าว อยู่กับพ่อบุญธรรมนะคะท่านผู้ชมไม่ได้อยู่สองคนนะคะ เห็นไหมนี่มีคนมาทักว่า
อยู่ กำลังตามติด
หันกล้องไปใส่เลย
ครับ
อืม
หันกล้องไปใส่เรา
อยู่อยู่นั่นอยู่ครับ
หันกล้องไปใส่เรา อืม
อยู่ไม่ได้อยู่สองคนเด้ออันนี้
หัน
ครับสวัสดีครับ
แม่นแม่นคนอยู่บ่อันนี้ อืม เนาะเราไปทุกทีบเนาะ ก็ต้องก็ต้องก็ต้องไลฟ์สดค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็นำปัจจัยมาถวายก็ต้องบอกญาติธรรมนะคะ ที่ท่านได้ทุกๆท่านได้นำเงินมาถวายนะคะ ร่วมสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ อันนี้ก็เอ่อแล้วก็บูชาราหู บูชา
ต้องมีเสียงพ่อบุญธรรมอยู่นำ
ตะกรุดนะคะ
ครับครับ
ต้องให้พ่อบุญธรรมมันมาบ่นำ
พ่อบุญธรรมกับยูนี่ละค่ะท่านผู้ชมกำลังต่อคลิปอยู่เขาใช้สมาธิก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ต้อง
<laughs> อยู่นี่แหละครับ
ขอโทษด้วยนะคะ มีแต่เสียงเจ๊ตังเนาะ
ถ้า ถ้าเป็นเวลาตอนเย็น ถ้าไม่มีผู้ชายมาด้วยอาตมาไม่พูดกับคนหรอก
ครับ
เข้าใจไหม
เอา
อืม
โทรศัพท์มาให้นะ
ถ้าไม่มีผู้ชายมาด้วย
สีเขียวบ่
อืม
อาตมาไม่พูดกับใครหรอก อันนี้ก็มีพ่อบุญธรรมมาด้วย
โอเค
แล้วก็มีญาติโยม
ค่ะ
ผู้ชาย อายุประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วอยู่ที่วัดสองคน
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีเด็กวัดหนึ่งคน แล้วก็มีพระสองรูปนี่ผู้ชายก็นั่งผิงไฟอยู่ข้างนอกนี่แหละ จอมือถือก็จอน้อยๆอืม ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อบุญธรรมอยู่กับเจ๊
เป็นตุน
ครับ
ตัง
อยู่
มันโอ้ย
อืม
นะ
อืม
คุณเอกพลอย่าพูดไปไม่ดีเลยค่ะ เพราะท่านเป็นที่พึ่งทางใจคนไกลค่ะ
อืม
อันนี้ก็มีหลายคนนะคะ อยากให้เจ๊ตังอ่ะไลฟ์ไลฟ์ให้ดูหน่อย
อืม
ก็เหมือนว่าเจ๊ตังเอาเงินมาถวายปัจจัยมาถวาย
ทายบอส เจ้าต้องทายพ่อบุญธรรมนำจักหน่อยทายเพิ่นไปจักหน่อย
ครับ ครับ
เจ้าค่ะ
จับกล้องทายใส่เพิ่นจักหน่อย
ได้ยินเสียงอยู่ดอกสำเนปู
เพิ่นก็ต้องมานำนำ อืม
อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ
บ่ทายไปเห็นหน้าเพิ่นนำ
เอาเดี๋ยวกลับกล้องเลยนี่
อืม
อ้าวนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
ครับสวัสดีครับ
อืม เห็นว่ามันสิมี
มีคนสองคนอยู่ข้างใน แต่ว่าอยู่ข้างนอกข้างหน้าก็มีนะคะ
อืม
ถ้าใครข้องใจเดี๋ยวเจ๊ตังก็จะพา <laughs> ไป
อาตมอาตมาก็ได้เรียนพระวินัยมาอยู่หรอก
ค่ะ
อาตมาบวชมาตั้งแต่อายุสิบสามปีแล้ว
เจ้าค่ะ
อืม
ไม่คือว่าเจ๊ตังมาบางทีเนาะปู่ก็เออ
อืม
แฟนคลับแฟนช่องก็อยากว่าเออไลฟ์หน่อยนะเจ๊ตังโอเคก็เลยแบบตอบรับกับแฟนช่องไปว่าเออเดี๋ยวถ้าไปถึงก็จะบอกว่าเออมีแฟนคลับแฟนช่องทำบุญมาเท่าไหร่
อืม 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 อืม
แล้วก็ได้ถวายปัจจัยไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะคะก็
อืม
เอ่อต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะคะ
เพิ่นนึกว่ามันอยู่แต่แต่นำข่อย
ครับ
เจ้าค่ะ
<laughs> นี่แหละก็ยังเว้า
<laughs> บ่ได้ยินเสียงผมเนาะ
ข่อยจึงพยายามเว้าถึงเพิ่น
<laughs> ครับครับ
พ่อบุญธรรมกับนางอยู่นี่แล้วเพิ่นหักบ่ปากเพิ่น
นั่งอยู่นี่แหละครับ
เพิ่นอันเพิ่นเพิ่นตัดคลิปค่ะท่านผู้ชม ฉันกับสกิดเพิ่นอยู่เพิ่นหักตัดคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะ ต้อง ช่างเขาเถอะเจ๊ตังจิตใจเขาไม่ดีอ๋อไม่เป็นไรค่ะเจ๊ตังไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าคิดว่าเจ๊ตังก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ
อืม
แม่นจะบอกเจ้าค่ะปู่
อืม เอาวันนี้ก็ญาติโยมที่เข้ามาเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเด้อ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาเด้อ เมื่อเจริญเมตตาภาวนาแล้วก็จะมีกำลังจิตกำลังใจมีความสดชื่นแห่งจิตแห่งใจมีความผาสุกร่มเย็นภายในจิตภายในใจของเรา เรียกว่ามีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งมีทานมีศีลมีภาวนาเป็นที่พึ่ง วันนี้พ่อบุญธรรม
ครับผม
ก็ได้มา แล้วก็เจ๊ตังก็ได้มาแล้วก็ญาติโยมอยู่ข้างนอกก็เยอะแต่ว่ามือถือก็เป็นจอน้อยๆท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจเนาะ ถ้าจะไปถ่ายมาหมดก็ถ่ายได้อยู่หรอกแต่ว่าอาตมาก็เข้าใจญาติโยมอยู่หรอกบางทีก็ด้วยความปรารถนาดีของญาติของโยมนั่นแหละ แต่ว่า พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์อย่างเช่นอาตมาก็มีครูบาอาจารย์ของอาตมาอาตมาบวชมาตั้งแต่อายุสิบสามปี ก่อนที่จะบวชก็เป็นเด็กวัดมาไปถือข้อวัดปฏิบัติเป็นนาคก็หลายปี พอสมควรก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกมาแต่ว่าอาตมาก็ยังไม่ ได้แตกฉานหรอกแต่ว่าก็พอได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้ามีญาติโยมผู้หญิงมาคนเดียวอาตมาก็จะไม่พูดด้วย ก็ต้องมีผู้ชายแต่ว่าทุกคนล้วนแล้วแต่รักษาจิตรักษาใจของตนเองพยายามมองโลกในแง่ดีเมื่อเรามองโลกในแง่ดีแล้วใจเราจะดีนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านให้ใช้สติใช้ปัญญาให้เป็นผู้รู้แจ้งคิดนึกสิ่งใดก็ขอให้มองทั้งสองด้านทุกสิ่งทุกอย่างมีหลายด้านบางทีก็ไม่เป็นตามความคิดของเราบางทีก็ไม่เป็นตามความถูกอกถูกใจของเรานี่ก็เป็นธรรมดานัตถิโลเกอนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายเหมือนกับที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังในวันนี้ได้เห็นหน้าก็เป็นบุญตาได้ไขวาจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถาก็เป็นบุญจิตบุญใจเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังในวันนี้ก็ขอให้พินิจพิจารณาให้คิดว่าเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี ญาติโยมพระสงฆ์องค์เจ้าก็เยอะอยู่นี่ญาติโยมก็เยอะแต่ว่าวันนี้ พ่อบุญธรรมและเจ๊ตังอยากจะให้ ได้ปรารภได้พูดได้คุยกับญาติกับโยมให้กำลังใจญาติโยมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเด้อทุกสิ่งทุกอย่างก็ด้วยอาศัยแรงศรัทธาของญาติของโยมอาตมาก็ขออำนวยอวยพรอนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเด้อทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันทำบุญเข้ามาก็ดีหรือยังไม่ทำก็ดี อืมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีก่อนหลับก่อนนอนถ้าอยากมีโชคมีชัยอยากมั่งอยากมีทำสมาธิเลยโยมพุทโธพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธดูจิตดูใจเจ้าของเห็นจิตเห็นใจเจ้าของเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของเด้อรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองหายใจเข้ารู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะได้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายถ้าเราปฏิบัติไปแบบนี้เป็นไปเพื่อความสุขมากความทุกข์จะน้อยลงเด้อผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติสมาธิภาวนาแล้วก็เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วก็เป็นไปเพื่อฤทธิ์เพื่อเดชเพื่อหูทิพตาทิพเจโตปริญญาญาณญาณอย่างรู้จิตใจของผู้อื่นสามารถรู้จิตรู้ใจของผู้อื่นได้แต่ว่าอันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยแต่ก็อาจจะเป็นไปได้และก็เป็นไปเพื่อหนทางแห่งความหลุดพ้นเรียกว่าบุญไม่หาบาปไม่เอาเด้อคำว่าสมาธิก็แปลว่าพอดีไม่รักเกินไม่โง่เกินไม่ชังเกินไม่ฉลาดเกินคำว่าสมาธิแปลว่าพอดีพอดีพอดีภาวนาแปลว่าพัฒนาดวงจิตดวงใจของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมีเราจึงไม่ได้ประมาทเด้อเพราะฉะนั้นให้รักษากายรักษาวาจารักษาใจเมื่อใจคิดไม่ดีเรียกว่ามันเป็นอกุศลเป็นบาปก็จะออกมาทางวาจาอาจจะพูดไม่ดีทำไม่ดีนี่แหละเพราะฉะนั้นท่านจึงให้รักษาใจของเราเด้อเพราะฉะนั้นมีความสุขความเจริญบ้างมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลปุณตวีเฮงเฮงรวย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 เด้อเอา
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นเอ่อองค์ราหูนะคะที่ปู่ท่านเมตตานะคะให้กับเจ๊ตังมาเนาะก็จะถ่ายตรงบริเวณที่มีอักขระยันต์นะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมดูนะคะอันนี้ก็เป็นองค์ราหูนะคะท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะท่านผู้ผู้ชมก็ถือว่าเอ่อสวยงามมากนะคะน่าจะเป็นเนื้อแบบทองเหลืองหรือเปล่าเจ๊ตังก็ไม่ทราบนะคะถ้าถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ด้วยนะคะท่านผู้ชมปู่ท่านเมตตามากๆเลยนะคะนี่นะคะเอ่อวัดหลวงจรัญสระแก้วนะคะนี่ตรงบริเวณตรงข้อศอกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยท่านผู้ชม อ่ามีใครมองเห็นเป็นเอ่อโชคลาภหรือเปล่าเนาะลองพิจารณาดูนะคะ ก็เอ่อเจ๊ตังคิดว่า ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็น เป็นโชคลาภก็เป็นได้นะคะก็มีความรู้สึกว่า ตอนที่ท่านเอาให้เจ๊ตังมานะคะท่านก็บอกว่า ก็ให้แฟนคลับแฟนช่องพิจารณาตรงบริเวณนี้นะคะ ท่านบอกว่าอย่างนั้นถ้าจะให้ดูโชคลาภให้ดูตรงบริเวณ ข้อศอกนะคะของ ราหูนะคะ ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะท่านผู้ชม เจ๊ตังพูดถูกหรือเปล่าเนาะถ้าพูดถูกไม่ถูกก็กราบขอโทษด้วยนะคะคิดว่าใช่นะ แต่องค์สวยงามมากนะคะให้ดูตรงข้อศอกก็คือตรงนี้นะคะที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะคะท่านบอก นี่ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูแบบเอ่อใกล้ๆชัดๆนะคะ ใกล้ๆแล้วก็ชัดๆนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อเป็นโชคลาภนะคะ เออไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมชัดไหมคะชัดไหม บางทีก็อาจจะถ่ายแบบเหมือนกับว่า เออไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะมันก็จะเป็นมัวๆนะบางทีเราแบบ ดึงกล้องเข้าดึงกล้องออกแล้วทีเนี้ยมันก็มีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ ก็ไปจะพยายามถ่ายให้ชัดมากที่สุดนะคะ เป็นเป็นเนื้อเอ่อใครรู้บ้างว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะเอ่อ ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะท่านผู้ชมเป็นแบบ องค์สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมขาเนาะ เจ๊ตังว่าอย่างนั้นนะ ปู่ท่านเมตตามากเลยก็ให้เจ๊ตังมาโอ้โหชัดมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมขาชัดมากค่ะชัดมาก ท่านบอกว่าถ้าจะให้ดูโชคลาภนะเจ๊ตังก็อย่าลืมนะบอกถ่ายตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็จะมีตรงข้อศอกนะคะข้อศอกข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วก็ ตรงที่ มือสองข้างราหูนะคะตรงที่มีเหมือนเป็นเอ่อมันเขาเรียกว่ายันหรือเปล่าน้องเจ๊ตังก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยเด้อ โอเคไหมคะท่านผู้ชมโอเคไหมใครดูทันหรือเปล่าเนาะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างหน้าเนาะข้างหน้าเนาะ ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ชัดมากแล้วนะนี่คิดว่าชัดมากแล้วนะ นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหันมาทางนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ชัดไหมคะชัดไหม ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะตามที่ปู่ท่านบอกเนาะเจ๊ตังก็คิดว่าบริเวณที่ท่านบอกก็ถ่ายท่านผู้ชมดูหมดแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเดี๋ยวยังไงเจ๊ตังก็ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อ นะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ชัดบ่นี่ ชัดไหมชัดไหม นี่นะคะให้ดูเต็มๆให้ดูเต็มๆนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นจะชัดหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเจ๊ตังว่าเป็นองค์ที่สวยงามมากเลยนะคะ เนื้อสวยงามมากค่ะ น่าจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ อ๋อลืมไปค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากจะบูชาตะกรุดนาคราชนะคะรุ่นสองรุ่นสมปรารถนานะคะก็ทักทายแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์เจ๊ตังศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะดอกเล็กเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะคะ ดอกใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทพร้อมจัดส่งนะคะ แล้วก็ราหูนะคะท่านผู้ชม เอ๊ะทำไมไม่ชัดราหู ราหูหนุนดวงนะคะสำหรับราหูหนุนดวงนะคะ ก็จะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ